หก ผักผลไม้ช่วยดีท็อกล้างลำไส้ หนึ่ง บีทรูทมีประโยชน์มากในการดีท็อกบีทรูทจะช่วยในการล้างสารพิษในเลือดทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและล้างพิษในตับของเราได้อีกด้วย สอง เบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่จะไปต่อสู้กับพวกสารพิษในร่างกาย และทำให้หลอดเลือดแข็งแรงทำให้ออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้อย่างง่ายขึ้น สาม ขมิ้นมีสารที่เรียกว่าเคอร์คิวมินช่วยเร่งกระบวนการกำจัดสารพิษในร่างกายและช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายอีกด้วย สี่ แอปเปิลอุดมไปด้วยไฟเบอร์ มีวิตามินซีวิตามินอีและกรดโฟลิกแถมยังมีสาร antioxidant จากธรรมชาติเนี่ยอยู่มากมายเลย ห้า ขิงช่วยกระตุ้นเมตาบอลิซึมหรือระบบเผาผลาญของร่างกายและเร่งกระบวนการขับของเสียตามธรรมชาติเนี่ยของเราเนี่ยให้ออกมาเร็วขึ้น หก มะนาวช่วยความเป็นกรดเป็นด่างของร่างกายเนี่ยให้สมดุลอีกทั้งยังมีวิตามินซีสูงซึ่งสำคัญต่อการกระตุ้นตับเนี่ยให้ขับของเสียออกมาจากร่างกายได้ง่ายขึ้นใครเห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ